ตัวอย่างโจทย์ตัวอย่างที่ 4 ก็จะเป็นเรื่องของการหาค่า power กับตัวพลังงาน energy นะคะ ก็คือกำลังกับตัวพลังงาน โจทย์เนี่ยเขากำหนดว่าเรา assume นะคะ เราสมมุติว่ามี 12 โวลต์ automotive battery มีแบตเตอรี่ 12 โวลต์เนี่ย is completely discharged ก็คือมันจ่ายประจุไปจนค่อยๆจ่ายประจุไปเรื่อยๆอะค่ะ จนกระทั่งไปถึงเวลาที่เราสมมุติว่ามันเป็นศูนย์ ตอนนี้คือจ่ายไปจนเรื่อยๆแหละ แล้วที่เวลา t เท่ากับศูนย์เนี่ย มันก็จะไปเริ่มชาร์จใหม่นะคะ ชาร์จแบตใหม่สำหรับอีกช่วงการจ่ายเนี่ยค่ะ มันก็จะใช้เวลา 8 ชั่วโมงนะคะ โดยที่สมการนะคะ อัตราการจ่ายจะเป็นไปตามช่วงนี้ก็คือช่วง 8 ชั่วโมงแรกอะค่ะ ก็เป็น 8e ยกกำลังลบ t หารด้วย 3,600 แอมป์ เพราะฉะนั้นอันนี้มันก็เป็น exponential curve นะคะ ก็คือลู่ลงเข้าหาศูนย์ในช่วงเวลา 8 ชั่วโมง แต่เขาจะ assume ว่ามันจ่ายจนกระทั่งหมดนะคะ เพราะว่าอันนี้มันก็จะเหลือเป็นศูนย์ที่เหลือหลังจากนั้น เพราะฉะนั้นตัวกราฟเองก็จะแตะศูนย์ที่ 8 ชั่วโมงนี้ ก็สำหรับ 8 ชั่วโมงเนี้ยค่ะ เขาให้หาอะไรบ้าง For this 8 hours interval compute นะคะ the total charge delivered to the battery ให้หาว่าเราอะต้องจ่ายประจุให้กับแบตเตอรี่เนี้ยทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ แล้วก็maximum power ก็คือกำลังสูงสุดที่มันถูก absorb ด้วยตัวแบตเตอรี่นี้กำลังก็คือหน่วยเป็นวัตต์ แล้วก็ให้หา energy นะคะ ก็คือตัวพลังงานหน่วยเป็นจูลที่มันจ่ายออกไป เราก็มาดูทีละข้อ ก็คือเรามาดูข้อแรกก่อน ข้อแรกเนี่ยคือเขาให้หา Q เนาะ เรารู้ I เนี่ย คุณก็รู้อยู่แล้วว่า Q อ่ะมันเท่ากับ integrate ของ I ก็มาดูกันนะคะเขาให้สมการ I มา เพราะฉะนั้นข้อที่ 1 ข้อ A Q total QT เนี่ย ก็จะมีค่าตั้งแต่ integrate นะคะ ของกราฟนี้ กราฟ I กราฟ I เนี่ยเราลองมาเขียนกราฟ I ดีๆ ก็ได้ อันนี้เป็นเวลานะคะ ซึ่งโดยทั่วไปอะค่ะ สมการ Q กับ I ที่เราใช้อะค่ะ หน่วยอันเนี้ยต้องมีหน่วยเป็น sec เพราะงั้นเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนจากชั่วโมงมาเป็น second แล้วก็มันเป็น 8 เพราะงั้นที่ t เท่ากับ 0 t เท่ากับ 0 เนี่ย e ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 ก็คือที่ t เท่ากับ 0 อันนี้เป็น 8 หน่วยเป็นอะไรคะ หน่วยเป็นแอมป์อันนี้คือแกน y เป็นค่า it เพราะฉะนั้นมันเป็น exponential มันก็จะลู่ลงไปจน0ที่ชั่วโมงที่ 8 ตอนนี้ชั่วโมงที่ 8 เนี่ย8 ชั่วโมงเนี่ยค่ะ ถ้าเรา convert เป็น second ก็คือเราก็ต้องเอา 8 คูณด้วย 60 คูณด้วย 60 ก็จะมีค่าเท่ากับ 2,808 00 sec นะคะ เพราะงั้นที่ตรงนี้นะ ที่ 8 ชั่วโมง โอ้ ตัวเลข 8 เต็มไปหมดเลย สวยดี ก็กราฟมันก็ต้องเป็น exponential ลู่ไปหา 0 คือ exponential ปกติมันจะไม่ค่อยมันจะไม่ถึงกับ0แต่ว่าอันนี้ก็คือเป็น0นะคะ แล้วก็ลู่เข้าไปหา0ก็กราฟก็จะเป็นตามรูปนี้ เพราะฉะนั้นตัว QT ของเราอะเราก็ต้อง integrate IT dt ตั้งแต่ 0 ถึง 28800 เพราะว่าหน่วยอะมันต้องเป็นตัว second เราก็แทนค่าสมการเลยค่ะ 0 นี้ 0 นี้ไม่มีความหมายถูกไหมงั้นก็คือกลายเป็นว่า Q total ของเราก็เป็น integrate 0 ถึง 28800 8 ก็ดึง 8 ออกมาข้างนอก e ยกกำลังลบ t หารด้วย 3,600 หน่วยเป็นแอมป์แล้วก็ integrate อันนี้ก็คือ it dt นะคะ ก็พอ integrate ปุ๊บ ก็คือเราก็ต้องคูณตัวนี้ด้วยลบเศษ1ส่วน 3,600 ถูกไหมก็ต้องหารด้วยลบเศษ1ส่วน 3,600 integrate e กำลัง u du ก็ได้ตัวเดิมนะคะ ก็คือเราก็จะได้ e ยกกำลังลบ t ส่วน 3,600 ที่ตำแหน่งที่ช่วงเวลา 0 ถึง 28800 ก็คือเราก็แทนค่าไป ตัวนี้เอาไปกดเครื่องคิดเลขก็จะได้ลบ 28800 ก็แทน t ด้วย 28800 ที่ตรงนี้ก็เป็นลบ 28800 หาร 3,600 ก็ได้ e ยกกำลังลบ 8 แล้วต่อไปก็คือลบด้วย e ยกกำลังลบ t t ตอนนี้ t เป็น 0 นะคะ ก็คือเป็น e ยกกำลังลบ 0e ยกกำลังลบ 0 ก็คือ e ยกกำลัง 0 ก็มีค่าเท่ากับ 1 ก็ ไปกดเครื่องคิดเลขมา ก็คือ ก็จะได้เป็น 28790.34 ตอนนี้หน่วยเราเป็นไปตามปกตินะคือ I ก็เป็นแอมป์แล้วก็ T ก็เป็น second เพราะงั้นอันนี้ก็ออกมาเป็นคูหน่วยเป็นคูลอม ก็คือกลายเป็น 28.8 หรือจุด79อ่ะกิโล คูลอมโดยประมาณ ก็ได้คำตอบของ ข้อ A ต่อไป ข้อ B ข้อ B คือข้อนี้ ข้อ B เขาให้หา maximum power in watt absorbed by the battery เราก็จะรู้ว่า power P อะค่ะ มีค่าเท่ากับ V คูณด้วย I เนาะ เรารู้ V แน่ ๆ เพราะว่าเขาให้ V มา 12 โวลต์ I อะค่ะ ตอนนี้เขาต้องการให้หาค่า power maximum I ก็ต้องเป็น I maximum คือแบตเตอรี่นี่ voltage มันจะคงที่อะค่ะ เพราะงั้นมันก็เป็น 12 โวลต์ เราก็มาดูกราฟ I เนี่ยมัน maximum ที่จุด t เท่ากับ 0 มีค่าเท่ากับ 8 เราก็ได้แล้วนะ เราก็ได้แนวคิด งั้น B เนี่ย P max มีค่าเท่ากับ V คูณด้วย I max ปรากฏว่า V เนี่ยเป็นค่าคงที่คือ V เท่ากับ 12 โวลต์ I max เนี่ยดูแล้วมันจะเท่ากับ 8 แอมป์ เพราะฉะนั้นP max ก็คือเท่ากับ 12 คูณ 8 หน่วยก็เป็นวัตต์นะคะ 12 8 96 ก็หน่วยเป็นวัตต์ ก็เป็นคำตอบของข้อ B ต่อไป ข้อ C ข้อ C เขาให้หา total energy in joules เราก็รู้ว่าความสัมพันธ์โดยตรงของความสัมพันธ์ระหว่าง กำลังกับพลังงานนะคะ วัตต์กับจูลเนี่ยมันอยู่ในรูปของ W เท่ากับ integrate P dt เดี๋ยวอาจารย์ขอลบมา เพื่อใช้พื้นที่หน่อยนะ ข้อ C นะคะ ข้อ C เรารู้ว่า พลังงานเนี่ยมีค่าเท่ากับ integrate P dt ในช่วงเวลาที่เราสนใจ ตอนนี้เขาให้หา total energy ที่มัน supply ทั้งหมดก็คือในช่วงตั้งแต่ 0 ถึง 8 hour เนี่ยนะคะ ที่มันมีพลังงานเข้าไปเกี่ยวข้อง เพราะงั้นการ integrate ของเราก็ตั้งแต่ 0 ถึง 28800 ไหม แล้วก็เนื่องจากเรารู้ว่าตัว P อะค่ะ เท่ากับ V คูณ I dt V เป็นค่าคงที่คือ 12 โวลต์ ก็เลยดึง 12 โวลต์ออกมาข้างนอก ก็กลายเป็น W เท่ากับ 12 อินทิเกรต 0 ถึง 28800 I เนี่ยมันเป็น IT ก็คือสมการนี้ เราก็แทนค่า I ลงไปก็เป็น 8 e ยกกำลังลบ t ส่วนด้วย 3,600 แอมป์แล้วก็เป็น dt ก็ดึง 8 ออกมาข้างนอกนะคะ 16 แล้วก็อินทิเกรต e ยกกำลังลบ t ส่วนด้วย 3600 dt ก็คูณตัวนี้เพื่อให้มันอินทิเกรตได้ด้วยลบเศษ1ส่วน 3600นะเราก็จะได้เป็น 96 หารด้วยลบเศษ1ส่วน 3600 e อินทิเกรต e กำลัง u du ก็ได้ตัวเดิม ก็ได้ e กำลังลบ t ส่วน 3600 ก็แทนค่าหาค่าค่ะในช่วง 0 ถึง 28800 ก็จะมีค่าเท่ากับ อันนี้ไปกดเครื่องคิดเลขมา 3.456 คูณ 10 ยกกำลัง 5 อันนี้ก็คือแทน t ด้วย 28800 ก็ได้เป็นe ยกกำลังลบ 8อ๋ออาจารย์ลืมลบตรงนี้ เพราะนี่เป็นเครื่องหมายลบเนาะ แล้วก็แทน t เท่ากับ 0 ลบด้วย e ยกกำลัง 0 ก็คือลบด้วย 1 ก็ไปกดเครื่องคิดเลขมา ก็ได้เป็น 345.5 k จูล ก็เป็นคำตอบ อันนี้เป็น method 1 คุณจะหา method อื่นก็ได้นะคะ จริงๆ การทำการแก้สมการอ่ะ มันก็ใช้สูตรได้หลากหลายอ่ะอีกสูตรหนึ่งที่ใช้ได้ ถ้าคุณคุ้นๆก็คือตัว W อ่ะ มันมีความสัมพันธ์กับตัว V นะคะ โดยที่มันเป็น linear คูณด้วย delta Q เพราะฉะนั้นจากโจทย์แรกอ่ะเอาอาจารย์ลบโจทย์แรกไปแล้วอะโจทย์แรกเนี่ยเราหาได้เนี่ยQ total อะค่ะ มันเท่ากับ 28.79 K คูลอม เพราะฉะนั้นเรารู้โวลต์เรารู้ delta Q W ก็เลยมีค่าเท่ากับ 2 คูณ 12 นะคะ voltage คูณด้วยQ total เนี่ย 28.79 K คูลอมเนี่ยค่ะ ก็ได้ออกมาเป็น 345.5 โดยประมาณเนี่ยค่ะ K จูล อันนี้ก็เป็น สูตรที่เราใช้โดยตรงก็คือนิสิตจะใช้สูตรไหนก็ได้นะ แต่ว่าแทนหน่วยให้ถูกแล้วก็ใช้สูตรให้ถูก เท่านั้นเอง ค่ะ